นี่วันนี้เรา ไปงานเทโวมานี่เราได้ของกินมาแล้ว เกี๊ยวหมูเด้ง นี่เขามีน้ำจิ้มมาให้สองอย่างเลย อันนี้ซอส
เขาก็ไม่ได้ฉีก
โอ้เจ้า นะ
นี่
อันนี้เราก็ราดไปเลย มันมีทั้งหลายหน้านะนี่เราเลือกมาทั้งหมด วัดมีไส้กรอก แล้วก็มีกุ้ง แล้วก็มีหมูยอ ใช่ไหม นี่เดี๋ยวเราลองดู นี่ จะเอามือเลย นี่เขาเรียกเกี๊ยว
เหนียว
หมูเด้ง อันนี้ปูอัดเหนียวมาก
อร่อย
เดี๋ยวลองชิมรสชาติก่อน เร็วมากอ่ะ อืม ผมไม่ได้เพิ่มขนาดนี้นี่ รสชาติก็ เกี๊ยวปกติเรานี่แหละแต่น้ำจิ้มก็อร่อยอยู่ ลองไปซื้อกินกันดูนะงานเทโว งานตักบาตรเทโวโรหณะจังหวัดสุโขทัย บริเวณหน้าวัดราชของกินเยอะแยะของขายมากมาย ไป